คุณรู้สึกเสียใจอะไรในชีวิตโดยมองโลกมองไทย บายธีระภัทร์จากโรงพยาบาลแห่งหนึ่งได้ทำการทดลองกับผู้ป่วยกว่าร้อยราย ด้วยอาการที่ใกล้จะเสียชีวิต พวกเขาได้รับคำถามชุดเดียวกันว่า คุณรู้สึกเสียใจอะไรมากที่สุดในชีวิตที่ผ่านมา พวกเขาส่วนใหญ่จะตอบมาในลักษณะเดียวกันก็คือว่า เขาไม่เคยเสียใจอะไรเลยในสิ่งที่เขาทำมา แต่เขากลับเสียใจและเสียดายเป็นอย่างยิ่งในสิ่งที่เขาไม่เคยทำต่างหาก เขาเลี่ยงที่จะปฏิเสธในสิ่งที่เขาต้องการที่เขาสามารถที่จะทำได้ เขาเลี่ยงที่จะทำอะไรที่มันเสี่ยงในสิ่งที่เขาต้องการ และเขาไม่เคยทดลองที่จะทำมัน เขาเลี่ยงที่จะทำในสิ่งที่จะทำให้เขาไปถึงฝั่งฝัน เพราะคำพูดของคนบางคน เขาเลี่ยงที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องตามใจที่เขาต้องการ และที่สำคัญที่สุดเลย เขาเลี่ยงที่จะเติมเต็มความต้องการของตัวเองที่สุดที่ตัวเองพึงปรารถนา เพียงแต่ว่าต้องการเติมเต็มให้คนอื่นรู้สึกว่าพึงพอใจในสิ่งที่เขายังทำอยู่เท่านั้นเอง หลายคนนะครับที่ยังมีชีวิตอยู่ ไม่เคยมีความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองเลย เพราะว่ามัวหลงประเด็นว่าเราเองจะต้องเติมเต็มอะไรบางอย่างให้กับคนรอบข้าง โดยลืมไปว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด สิ่งที่มีค่าที่สุดในโลกใบนี้ก็คือตัวคุณเองนั่นแหละครับ ถ้าเกิดคุณยังไม่สามารถที่จะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยเกิดความภาคภูมิใจหรือเกิดความรู้สึกว่ามีคุณค่าขึ้นมาได้ คุณเองก็ไม่สามารถที่จะส่งต่อพลังดีๆนี้ให้กับคนรอบข้างได้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วคุณจะเสียใจมากขนาดไหน ถ้าเกิดคุณยังมีเรี่ยวแรง คุณยังมีสติปัญญา และคุณยังมีความสามารถที่จะทำสิ่งนั้นได้อยู่ แต่คุณไม่ทำ เราเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ